50ครั้งนี่ น่าจะเกินเพลงแล้วมั้ง
ไม่
<laughs>
เกินเอาขอท่อนฮุกสักหน่อยได้ไหมครับ
ขอท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุก
<laughs> คือผมกลัวลบพี่แล้ว
เดี๋ยว
เราอยากฟังคุณต้องร้องให้เราฟังค่ะ
เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องถามกลับมาจะเอาฮุกซ้ายหรือฮุกขวาดี
เออ
เอา uppercut มาขอฮุกหน่อย
ใช่ผมร้องจริงเหรอผมเขินนะเนี่ย
ไม่ต้องเขินครับเราคนกันเอง
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปิดตาไว้พี่มองไม่เห็นละ
เอาพี่ปิดตาพี่ไม่มอง
มองไม่เห็นละ
ครับผมพี่ปิดใจยังครับเออ
ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
ผมเห็นแล้ว
ครับ
ปิดแล้ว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 
พี่ยังไม่ปิด
หรือจะให้พี่ปิดจมูกเลยครับแล้วพี่ตายไปเลยนะครับ
นะครับมาผมต้อนรับ
มีนักร้องเขินแฟนแฟนเพลงด้วยเว้ย
เอาเร็ว5 4 3 2
ขอเอ่ยคำจากใจให้ฟัง เธอนั้นคือคำตอบของชีวิตฉัน ฉันมีเธอหนึ่งคน มีพอแล้วทุกอย่างที่ฝัน ชีวิตเดินดินยังมีเธอรักกันแค่นี้ คุ้มแล้วที่เกิดมา
ไอ้ยะไอ้ยะ เธอเอา
เอา <laughs>
วางหูไปเลย ร้องเสร็จกลับบ้านไปเลย จะบอกว่าเอาจริงๆป่ะ
อืม อืม
เราว่าเขามีพัฒนาการที่ดีจากการเอื้อนเอ่ย
ใช่ จริง
เนี่ยถึงบอกให้ร้องสดเวลามันร้องสดทำไมกลายเป็นหน้าหมาเมื่อกี้หน้าหมา
อืม คืออย่างที่เราคุยกันตั้งแต่เข้ารายการแล้วก็แม่ๆก็ถ้าเกิดใครที่เห็นน่ะ
ค่ะ
ที่ติดตามนันมาตั้งแต่วันแรกหรือว่างที่เข้าไปดูย้อนน่ะ
เออ
จะได้เห็นพัฒนาการการร้องของนัน
ค่ะ
คือวันแรกเพลงแรกมันไม่ใช่อย่างเงี้ย
เออ
อ่า
เฮ้ยเมื่อกี้คุณร้องแบบเพียวไปไหนอีกอะเนี่ย
<laughs>
นึกจะฉี่ก็ฉี่ไม่ขออนุญาตเลย ไม่ใช่ไม่ได้
ไปหยิบน้ำ
ไป
เนี่ยหน้าตาเลิกลักอืม
นั้นเมื่อกี้ที่เธอร้องสดๆนะอ้าวไม่ฟังหูแล้วเหรอแม่เมื่อกี้ที่หนูร้องสดๆอะนะ
ครับผม ประมาณนั้น
อืม
เราจะได้ยินเสียงของความเป็นลูกเอื้อนเข้ามานะ
อืม
ไม่ธรรมดาแล้วนะ นี่คือสิ่งที่คุณสั่งสมประสบการณ์
เออเดี๋ยวดูยักไหล่ด้วยยักไหล่ด้วยก็แบบก็มันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
แล้วเฮ้ยเมื่อกี้คุณร้องเพลงดีมากเลยนะคุณอนันต์
ครับผมอ่ะ
คุณรู้ตัวป่ะว่าคุณร้องดีมากเลยนะเมื่อกี้
พี่อย่าชมเยอะครับ
ไม่ให้ฉันชม
เอา เอาความเป็นจริงบ้างครับ
ไม่จริงๆอ่ะเมื่อกี้ฟังปุ๊บพออย่างถึงบอกว่าอยากฟังสดๆเพราะว่าจะดูว่าเอื้อนเอ่ยมันเป็นยังไง
อืม อืม
คุณก็มีเทคนิคในการเอื้อนเอ่ยที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็เชื่อว่าแม่เขาว่าไงกันบ้างได้ฟังไหม
อืม อืม
แม่ก็ต้องชมอยู่แล้วเนาะ
อืมอืม
แม่ว่าไงแม่ปลื้มเลยไหมแม่แฟนคลับเป็นไงบ้างคะพอได้ฟังซิงเกิลใหม่ของเรา
อืม มีแม่คนไหนที่เข้ามาแบบว่าพอฟังเสร็จปุ๊บเข้ามาส่งข้อความมาหาเลยเอ้ยนานเป็นอย่างนี้นะเพลงดีนะหมายถึงใครหรือเปล่าลูกอะไรงี้มีไหม
อืมโอ้เยอะครับผม เอาไม่หมดนะครับ
อืม
ผมแบบมันก็มีแค่แบบเพลงเพราะแบบ
ก็
ไม่ผิดหวังที่รอครับไม่ก็แบบ
อืม
ไม่ผิดหวังเลยที่รอเพลงนี้ก็มีหลายๆ
อืม
บางทีก็เยอะครับผมจำไม่ได้หมดครับเยอะครับ
แต่ตอนเนี้ยในคอมเมนต์มีแต่ว่าไม่ได้พูดถึงเพลงเลย
นี่ พูดอะไร
พูดว่าลูกเขินน่ารักจังเลย
เออทำไมคุณต้องเขินคุณต้องเขินนะ
จริงๆอ่ะผม <coughs> เนี่ย พี่ครับ ถ้าเรื่องเพลงเขาไม่ค่อยสนใจหรอกเขาจะสนใจแต่เรื่องนะครับ
<laughs>
<laughs> ดูดิแม่ดูสิ
อา
ลูกแม่แสบไหม
อืม
<laughs> นี่แล้วเป็นยังไงเมื่อไหร่จะได้ฟังเพลงแบบเร็วๆเต้นๆน่ะคุณจะไม่เต้นให้ฉันดูมั้งเลยเหรอคะอนาคตคุณจะมีเพลงเร็วๆแล้วเต้นๆให้เราดูบ้างไหม
อืม
ผมไม่รู้ครับผมต้องดู ต้นสังกัดผมอะครับผมไม่รู้ว่า
อืม
อ๋อ
ผมบอกไม่ได้อะว่าผมจะมีเรื่องไม่มี
แต่ล่าสุดเราได้เห็นเพลง cover
อืมๆๆ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
เต้นระวังด้วยดู
อนันต์
อันนั้นเมื่อ
เก้าอี้เอง <chuckles> เออ
อันนั้นเมื่อ2
เต้นนะเว้ยอนันต์เต้นนะ
ปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่เขาเต้นนะ
อืม
ฝนเทลงมาเทลงมาใช่ป่ะอันนั้นได้เห็นนิดนึงได้เห็นนิดนึง
เอ่อ มีอีกวิธีหนึ่งรู้เปล่าทำไง แม่ๆจ้างงานเยอะ
ไม่ใช่เวลาเขาไปเล่นคอนเสิร์ตเขาก็จะชอบร้องเพลงเร็วเขาก็จะมีเพลงเร็วเพลงตายของเขาใช่ไหม
ๆอา อืมเพลงไหนเพลงไหนเพลงที่
เพลงไหนแล้วคุณร้องบ่อยๆอ่ะเพลงเร็วที่เวลาไปงานตามงานจ้างคุณอ่ะ
เพลงไม้ตายของน้า
เพลงเร็วอ่ะ
เพลงเร็ว
คุณชอบร้องเพลงอะไรนะ
จำไม่ได้ครับ
แม่รู้ไหม
แต่ก่อนอ่ะสามสี่ห้าเจียวร้องโจแฟนคลับว่า
เออ อะไรอย่างเงี้ย
แต่ร้องโจแฟนคลับว่าต่อไปไม่ต้องร้องเพลงนี้เลยนะ
ทำไมอะแม่เราเออ
คือแม่บอกเบื่อแม่จำได้ทุกเดือนแล้ว
สงสัยเขาฟังจนเบื่อครับ
อืม เออ
เขาก็จะมีเพลงของเขา entertain เป็นไงคะวันนี้จากวันแรกถึงวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเวลาที่อนันต์ไลฟ์สดนะเราไม่แปลกใจเลยว่าบางทีเราเข้าไปเมนแล้วเขาไม่อ่านเมนเราเพราะอะไรวะเป็นเราเราก็อ่านไม่ทัน
อืม อืม อืมๆ ไม่ต้องไลฟ์สดเขาหรอกไลฟ์เราตอนเนี้ยเราก็อ่านไม่ทันเนี่ยผมนั่งก้มมองอยู่เนี่ย
อ่านไม่ทัน เพราะฉะนั้นมีคำถามถามว่า
ว่า
คุณดูแลยังไงแฟนคลับจากวันแรกจนถึงวันนี้ แฟนคลับอนันต์ไม่เคยจางหายหรือลดน้อยลงยังคงอยู่เหมือนเดิม
อาถูกต้อง
คุณดูแลแฟนคลับคุณไงครับ
คือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าในเรื่องดูแลแฟนคลับอะผมไม่รู้ว่าเขาต้องดูแลยังไงพี่แต่ว่าผมเชื่อว่า
อืม
ผมยอมรับเลยนะผมคนหนึ่งที่แบบ ดูแลแฟนคลับแบบผมว่าผมเป็นคนที่ดูแลแฟนคลับไม่ดีหรอกอันนี้ผมยอมรับตัวเองดีว่าผมอ่ะคือผมว่าทุกวันนี้ที่เขาอยู่กับผมอะผมว่า ไม่มันไม่ได้เกี่ยวว่าผมดูแลเขาดีหรือไม่ดีแต่ว่าผมว่าที่เขาอยู่คือเขารักผมจริงครับคนที่อยู่กับผมนะคือ คือตั้งแต่ทุกคนที่เขารักผมมากกว่า ใช่ครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้คือบางคนอ่ะผมไม่ค่อยได้เข้าไปทักพูดตัวคือเราไม่ค่อยได้ทักทายเป็นส่วนตัวแบบทุกคนแต่ว่า <coughs> หรือว่าแบบในโพสในเฟซอย่างเงี้ยก็ไม่ได้โพสต์บ่อยมากมาย นะครับ
คือด้วยความที่เราไม่สามารถดูแลแม่ๆได้อย่างทั่วถึง
ใช่ครับคือ
นั้นก็เลยรู้สึกว่าเรายังดูแลแม่ๆได้ไม่ดี
ใช่คืออันนี้คือผม ข้อหนึ่งที่ผมยอมรับตัวเองคืออันนี้ครับผมไม่สามารถดูแลคือผมเชื่อว่าตอนนี้ผมยังดูแลแฟนคลับได้ไม่ดีหรอกคือผมไม่และอีกอย่างผมไม่รู้ว่า
อืม
ผมเชื่อว่าแฟนคลับแบบเขาไม่ต้องการอะไรมากหรอกครับแต่ว่าเพียงแค่เราเข้าไปทักทายเขาแค่นั้นเองคืออาจจะทักทายแบบทุกวันอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นคือตรงนั้นแหละผมต้องขอโทษทุกคนจริงผมอาจจะไม่ได้โพสต์แบบทักทายบ่อยแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่กับผมตอนทุกวันนี้คือเขาอยู่ด้วยใจครับเขารักผม
อืม อืม อืม
จริงก็อยู่ด้วยความเป็นอนันต์
ครับ
อืม
เราชอบเขานะที่เขายอมรับว่าเขาก็ไม่ได้ดูแลดี
นะครับ
เขาไม่ได้ดูแลดีเขาบอกว่าเขาไม่ดูแลด้วยซ้ำ
และ ไม่ เพราะว่าจริงฉันก็ไม่แต่อย่างหนึ่งนะฉันเห็นเขาทุกครั้งถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะ
เออ ครับ
เวลาเสร็จคอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตที่เราไปเดินสายด้วยกันนะ
จ้ะ จ้ะ
เขาจะต้องตั้งโต๊ะสำหรับการเรียงแถวถ่ายรูปกับเขานะ
ตกใจนึกว่าตั้งโต๊ะแถลงข่าวอะไร
ไม่เขาจะต้องให้แฟนๆเขานี่คือสิ่ง
ใช่ครับ มัน
อืม
นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่คุณดูแลแฟนคลับนะ
อืม
ครับผมก็ใช่คือเราอาจจะคือ เราอยากให้เต็มที่กับตัวที่เราไปงานเนี้ยครับคือด้วยการที่เขาไปหาเราบางทีเขาเหนื่อยอย่างเงี้ยค
อือๆๆๆ
ค่ะ
ือผมเชื่อว่าแฟนคลับบางทีเราเขาเหนื่อยกว่าเราหลายเท่านะคือเราถ้าเรามองดีๆอ่ะคือแบบเราเป็นศิลปินที่เราโคตรสบายเลยครับผมบอกเลยว่าสบายจริง
อืม
คือไม่ต้องทำอะไรเลยคือเรานั่งรถนั่งรถไปรถก็ไม่ได้ขับเองนั่งไปแล้วบางทีเราก็ร้องเพลงเงี้ยคือแฟนคลับกว่าเขาจะมาเขาจะนั่งรวมกันเขาจะนี่คือมันเดินทางไปหลายๆอย่างมันผมว่าเขาเหนื่อยกว่าเราหลายเท่าครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
ใช่ แล้วด้วยความรักจากแฟนคลับด้วยมาลัยน้ำใจจากแฟนคลับ
อือๆๆๆๆ
ฉันเห็นว่าบ้านของคุณที่เราเคยไปขึ้นบ้านใหม่ตอนนี้บ้านของคุณแบบมีการต่อเติมมีแปลง
ต่อขึ้นมา20ชั้นมีแปลงผักเข้าทะลุข้างหลังเข้าไปอีก
ไม่ใช่ คือต้องบอกว่าเนี่ยมาจากความรักจากบรรดาแฟนคลับของน้องนันล้วนๆเลยนะเป็นไงครับได้ข่าวว่าโอ้โหตอนนี้มีการทำอะไรจากบ้านตอนแรกที่พี่นางฟ้าไปอ่ะมันมีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่าของเดิมที่เราเคยเห็นนะคะ
อืม ครับ
ก็โอ๊ยตอนนี้ก็เยอะครับพี่นางถ้าพี่นางฟ้าไปรอบนี้คือมันค่อนข้างที่จะแตกต่างแบบ มันก็เริ่มดัดแปลงไปแบบ มันไม่เหมือนเดิมเลย เยอะค่อนข้างเยอะครับผม
คุณทำห้องรับรองแฟนคลับเลยด้วยใช่ไหม
ต่อเติมหลายๆอย่าง ก็ทำเรียบร้อยแล้วครับห้องน้ำนี่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็นอนได้นะครับพักได้ละแต่ว่าไม่มีใครไป เพราะว่ายัง
เดี๋
เดี๋ยว
ยวๆๆๆใจเย็นๆช่วงนี้ยังไปไหนไม่ได้ <chuckles> ยังไม่มีใครไปได้
ไม่แต่บอกว่าตอนที่ไปบ้านเขาตอนขึ้นบ้านใหม่เขาบอกว่าคุณชอบตรงที่แฟนคลับนอนได้แล้วเพราะตอนนั้นนะตรงไหนก็นอนหน้าห้องน้ำก็นอนริมคือตอนนั้นมันคนเยอะมากอ่ะ
อืม อาๆๆๆ
ที่เรียกได้ว่ากองตรงไหนก็กองอ่ะ มัน
ล้มตัวตรงไหนได้ก็ล้ม
ใช่
<chuckles>
คือแต่ตอนเนี้ยน้องก็พยายามปรับปรุงต่อเติมบ้านแล้วก็ทำบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับผม
แล้วพ่อแต่เห็นบอกว่าคุณพ่อคุณแม่จะติดบ้านที่เป็นบ้านทรงเดิมของเขาใช่ไหม
ก็คือบ้านหลังนั้นนะเอาไว้สำหรับทำอาหารครับ
อ๋อตอนนี้ไว้สำหรับทำอาหาร
ครับทำอาหารแล้วก็เกี่ยวกับห้องครัวคือห้องครัวคือเราใช้บ้านหลังนั้นเป็นหลักบ้านที่เป็นไม้ไผ่ครับ
อื มอืมอืมบ้านแบบธรรมชาติเลยอะ
เพราะว่า ให้ใช่ทำให้แม่ทำที่แม่ถนัดดีกว่าครับ
อืม ก็คือว่าด้วยความที่ เขาเกิดและโตมาในสภาพแวดล้อมแบบนั้นเขาก็จะชินในการใช้ชีวิตแบบนั้นมากกว่าเราจะมาปรับเปลี่ยนเร็วๆมันไม่ได้หรอกก็ต้องค่อยๆให้คุณพ่อคุณแม่ปรับตัวไป
อืม ค่ะ
ครับผม
อืมเอามาถึงช่วงนี้เห็นได้